นั่นคือท่าอย่าดมนะท่าปากอย่าทำปากจุก่อนลิปมันนะไว้ใช่อย่างงี้อย่างงี้ลูกน้องเป็นสอนก็ไปนนั่ปิดได้ได้เห็นปะมันเอามาเล่นมากกว่าเล่นปิดเปิดฝาไหนท่าท่าปากไงจุ๊บจุ๊บจุ๊บที่จุ๊บ รีบมาเอาไว้จุ๊บท่านั่งโอ้ย่างงี้ไม่ใช่หรอกนั่งออกจากแมนแมนนะพี่โนพี่โนอยากแต่งหน้าหรือเปล่าลูกขอให้นำคำแนะนำของพวกเราถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เป็นความเก่งในด้านการขี่มอเตอร์ไซค์แต่เราก็แนะนำในฐานะคนดูโชว์ ปิดเปิดฝา,ฝาเล่นเนาะอ,อมันอย่างนี้นี่จุ๊บจุ๊บอืมไป <laughs> ยัดจมูก ไม่สนใจเลยอันนี้ปินอยู่กับลิปมันอย่างเดียวเขาจะทำอะไรกันเขาจะเต้นเขาจะร้องไม่สนใจถ้าปากก็ลูกตาปากแม่ยายสอนปากอยู่ไหนเอออ้ยเออเออแด้ทำย่ด้ยเมมด้ยเมมด้วยเนอย่างเงี้ยอย่างงี้เนี่ย สนใจยูท่าทุกอย่างให้ดีกันได้เราจึงให้ความสาคัญกับทุกอย่างที่ทำตลกจีเซนจิทได้มีความสุขเกิดการที่เปิดแล้วก็ปิดจันใจตลอดวันจึงทำงานต่อเนื่องยาวนานกว่าสูตรที่ไม่มี Fresh Protect สตที่ดีที่สากเวสอนใ,นใ,ใ้คุณสกสด่นม<ะ>ั่นใจตลอดวะนะันถ้าปากมันลื่นแล้วล่ะนะ่ะลื่นแล้วไงใดๆมันหอมจังเลยหอมรอตบอรี่